สวัสดีครับผมชื่อชัยราชกิจเกื้อกูลนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูพระธรรมเอสเตอร์บทที่ 7 ด้วยกันนะครับ
เอสเธอร์บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึง 10
กษัตริย์จึงเสด็จพร้อมกับฮามานไปงานเลี้ยงของพระราชินีเอสเธอร์ในวันที่สองขณะกำลังดื่มเหล้าองุ่นอยู่กษัตริย์ตรัสกับพระนางเอสเธอร์อีกว่าราชินีเอสเธอร์เธอจะร้องขออะไรเราจะให้และเธอจะทูลขออะไรแม้ถึงครึ่งราชอาณาจักรของเราก็จะได้พระราชินีเอสเธอร์ทูลตอบว่าข้าแต่กษัตริย์ถ้าหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานของฝ่าพระบาทและถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ขอประทานชีวิตของหม่อมฉันตามคำร้องขอของหม่อมฉันและขอไว้ชีวิตชนชาติของหม่อมฉันตามคำทูลขอของหม่อมฉัน เพราะพวกเราถูกขายทั้งหม่อมฉันและชนชาติของหม่อมฉันให้ถูกทำลายให้ถูกสังหารและให้ถูกล้างผลาญถ้าพวกเราถูกขายเพียงให้เป็นทาสชายและหญิงหม่อมฉันก็จะไม่ปริปากเพราะความทุกข์ยากเพียงแค่นี้ไม่อาจเปรียบกับความเสียหายของกษัตริย์ได้ กษัตริย์อหสุเอรัสจึงตรัสกับพระราชินีเอสเธอร์ว่าคนนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนจึงมาอาจคิดทำการเช่นนี้และพระนางเอสเธอร์ทูลว่าคู่อริและศัตรูคือฮามานคนชั่วช้าผู้นี้เพคะ ฮามานก็ตกใจกลัวต่อพระพักตร์กษัตริย์และพระราชินีกษัตริย์ทรงลุกขึ้นจากงานเลี้ยงด้วยพระพิโรธและเสด็จเข้าในราชอุทยานแต่ฮามานยังอยู่เพื่อทูลขอชีวิตจากพระราชินีเอสเธอร์เพราะเขาเห็นว่ากษัตริย์ทรงมุ่งร้ายต่อเขาแล้วเมื่อกษัตริย์เสด็จกลับจากราชอุทยานมายังที่ซึ่งดื่มเหล้าองุ่นฮามานยังกราบอยู่ที่พระแท่นซึ่งพระนางเอสเธอร์ประทับอยู่นั้นกษัตริย์ตรัสว่า เขายังจะข่มขืนพระราชินีต่อหน้าต่อตาเราในบ้านของเราหรือ พอพระดำรัสหลุดจากพระโอษฐ์กษัตริย์พวกเขาก็มาคลุมหน้าฮามาน ฮารโบนาขันทีคนหนึ่งที่อยู่เฉพาะพระพักตร์กษัตริย์ทูลว่าดูสิตะแลงแกงสูง22เมตรซึ่งฮามานเตรียมไว้สำหรับโมรเดคัยผู้ทูลรายงานและช่วยชีวิตกษัตริย์ก็ยังตั้งอยู่ที่บ้านของฮามานกษัตริย์ตรัสว่าแขวนคอมันบนนั้นแหละพวกเขาก็แขวนคอฮามานบนตะแลงแกงซึ่งฮามานเตรียมไว้สำหรับโมรเดคัยแล้วพระพิโรธของกษัตริย์ก็สงบลง
ในบทที่ 7 เป็นตอนที่ มีการเลี้ยงกันละ แล้วฮามานก็เข้าสู่งานเลี้ยง กษัตริย์อาหาสุเอรัสก็สู่งานเลี้ยง โดยพระราชินีเอสเตอร์เป็นเจ้าภาพ แล้วกษัตริย์อาหาสุเอรัสก็ถามราชินีเอสเตอร์ว่า เธอต้องการอะไรซึ่งนี่ถามมาก่อนหน้านี้ละ การถามครั้งนี้เป็นการถามครั้งที่3ต้องการอะไรราชินีเอสเตอร์ กษัตริย์เองเต็มใจที่จะตอบสนองความต้องการทุกอย่าง อะไรก็ได้ขอมาเถอะ ราชินีเอสเตอร์จึงได้ทูลต่อกษัตริย์ว่าตอนนี้เธอลำบาก เพราะเธอชนชาติของเธอกำลังจะถูกทำลาย แล้วกษัตริย์อาหาสุเอรัสก็ถามว่าใครบังอาจกล้าทำอย่างนี้ได้ ราชินีเอสเตอร์ก็ชี้ไปที่ฮามาน ฮามานก็ตกใจเพราะฮามานไม่รู้เลยว่าราชินีเอสเตอร์เป็นคนยิว ก่อนหน้านี้ฮามานได้ทูลเสนอกษัตริย์ให้ทำลายยิว ฮามานไม่รู้เลยว่าหนึ่ง ในจำนวนยิวเหล่านั้นคือพระราชินีเอสเตอร์นั่นเอง เรื่องนี้บอกว่าอะไร บอกว่าการแตะต้องชนชาติยิวก็เท่ากับแตะต้องราชินีเอสเธอร์ และการแตะต้องราชินีเอสเธอร์ก็เท่ากับการแตะต้องผู้ที่กษัตริย์ทรงรักที่สุด ซึ่งกษัตริย์ยอมไม่ได้ ในพระธรรมเอสเธอร์บทที่ 7 พระคัมภีร์บันทึกว่ากษัตริย์โกรธมาก แล้วก็ลุกออกไปเลย ไปสงบสติอารมณ์ ส่วนฮามานรู้ชะตากรรมว่าฉันพังแน่เพราะกษัตริย์มุ่งร้ายท่าน ฮามานจึงได้กราบต่อหน้าเอสเตอร์หวังจะขอชีวิต ให้เอสเตอร์ช่วย พูดแทน เมื่อกษัตริย์สงบสติได้สักระยะหนึ่งก็เดินกลับมาแต่ก็ความโกรธก็ยังมีอยู่ แล้วเมื่อเห็นฮามานอยู่ต่อหน้าราชินี กษัตริย์ก็พูดว่าดูสิ บังอาจนะกล้าข่มขืนราชินีต่อหน้าเราในบ้านของเราซึ่งที่จริงแล้ว ฮามานไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำอย่างนั้นเลยใครจะกล้าทำ แต่อย่างว่านะครับ เมื่ออะไรมันแย่ ทุกอย่างก็แย่หมด ถ้าไม่ชอบซะแล้วทุกอย่างก็ไม่มีอะไรดี ตอนนี้ฮามาน จากบทที่3 ถึง 5เป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์อาหสุเอรัส แป๊บเดียวเพียงไม่กี่ข้อเองผ่านบท 6มาถึงบท 7เพียงแค่บทเดียวนะครับ ฮามานกลายเป็นที่เกลียดชังของกษัตริย์ ฮามานรู้ว่าสภาพนี้ตายแน่นอน เมื่อกษัตริย์บอกว่ายังบังอาจมาข่มขืนราชินีต่อหน้าเราในบ้านของเราทหารองครักษ์ก็รู้บทบาทเลยว่าต้องกำจัดฮามาน พี่น้องครับ เรื่องราวในพระธรรมบทที่7เนี่ย มีความจริงที่สะท้อนถึงความเป็นผู้เชื่อของเรา พระเยซูสอนเราว่า เราทั้งหลายเป็นพระกายของพระองค์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าผู้ใดแตะพระกายก็เท่ากับแตะพระองค์ ถ้าผู้ใดทำร้ายพระกายนี้ก็เท่ากับทำร้ายพระองค์ การทำร้ายพระกายนี้ เป็นไปได้จากคนที่ไม่เชื่อ ที่ต้องการจะข่มเหงเรากดดันเราให้ทำตามเขา หรือไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ ใครก็ตามที่ทำอย่างนั้นก็เท่ากับทำร้ายพระเยซูคริสต์ ในขณะเดียวกันภายในผู้เชื่อกันเอง ถ้าเราเองแก่งแย่งชิงดีถือดี แสดงความฉลาดข่มอีกคนหนึ่ง เราก็กำลังทำร้ายตัวเอง แล้วพระเยซูไม่ชอบเรื่องแบบนี้ ในพระธรรม1 โครินโตพระเจ้าพูดชัดเจนว่า บรรดาผู้เชื่อที่ทำร้ายพระกาย พระเจ้าไม่ชอบมีโทษแน่นอน ดังนั้นพี่น้องครับเราทั้งหลายเป็นกายเดียวกัน เป็นกายเดียวนะครับเอายกตัวอย่างนะพี่น้องนะสมมุติว่าเราเดินผ่านโต๊ะทำงานแล้วเสร็จแล้วมือเราเนี่ยมือขวาเราเนี่ย เกิดสะบัดไปโดนขอบโต๊ะแล้วเราเจ็บขึ้นมา พอมือขวาเจ็บปุ๊บถามว่าทั้งร่างกายมีปฏิกิริยายังไง ปากจะพูดกับมือขวามาไอ้ซุ่มซ่ามเราก็ไม่พูด โดย ธรรมชาติเลยมือซ้ายก็เริ่มประคองมือขวาก็เริ่มเป่าเพื่อให้มันหายเจ็บ นะครับพี่น้อง เราเป็นกายเดียวกัน พระเยซูพระเจ้าได้สอนเราว่าถ้าผู้ใดร้องไห้เราก็ร้องไห้กับเขาถ้าผู้ใดมีความชื่นชมยินดีเราก็ชื่นชมยินดีกับเขาเพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยพระคริสต์เป็นศีรษะ เราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์เมื่อวันที่พระองค์เสด็จกลับมา ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์เนี่ยความเป็นกายเดียวกันเนี่ยมีความสำคัญยิ่งกว่าความสัมพันธ์ใดๆในโลกเลยนะครับ มันสำคัญจนชนิดที่ว่าพระเยซูตรัสว่าถ้าใครไม่เห็นว่าเรามีความสำคัญสูงสุดผู้นั้นไม่มีค่าควรกับเรา พระองค์จะต้องสำคัญเหนือกว่าครอบครัวของเราเหนือญาติของเรา ทำไมล่ะที่จริงแล้วเราถูกสอนจากคนรอบตัวว่าครอบครัวเราสำคัญสุดแต่ครอบครัวของเรามันยั่งยืนเต็มที่ไม่เกิน80ปี บางคนอาจจะอายุยืนหน่อยถึง120ปีแต่มันก็เป็นแค่นั้นจริงๆแล้วเรารับรู้ว่าเราเป็นญาติกัน แต่เมื่อวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาความเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของเรา จะยั่งยืนนิรันดร ความยาวนานของความเป็นนิรันดร์สมมุติว่าเอาอย่างง่ายๆ1 ล้านปีอย่างเงี้ย หรือว่าเงิน1 ล้านบาทเนี่ยคำว่าเงิน1 ล้านบาทเนี่ยมันทำให้เรามองว่าไอ้80 บาทเนี่ยไม่มีความหมายเลย120 บาทจะเพิ่มขึ้นมาสักหน่อย120 บาทก็ไม่ได้ทำให้1 ล้านบาทนั้นยิ่งใหญ่กว่าเดิม หรือถ้าไอ้1 ล้านบาทมันขาดไปสัก120 บาทมันก็ไม่ได้มองว่าไอ้1 ล้านบาทเนี่ย มันด้อยค่าไปกว่าเดิม หมายความว่ายังไงหมายความว่า วันเวลาในสวรรค์ที่มากกว่า1 ล้านปีทำให้ความเป็นญาติ80 ปีหรือ120 ปีไม่มีความหมายเลยไม่มีความหมายเลย เราจะเข้าส่วนกันเป็นกายเดียวกันอย่างสมบูรณ์ในพระเยซู โดยมีพระองค์เป็นศีรษะของเรา เพราะฉะนั้นหลักปรัชญาทั้งหลายที่สอนเราว่า ความเป็นส่วนตัวนี่เรื่องส่วนตัวนี่เรื่องของฉันผิดพระคัมภีร์นะครับพี่น้อง ผิดพระคัมภีร์ พระเจ้าเองพระเยซูเองได้ลงมาในโลกนี้เพื่อจะไถ่เราให้กลับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์นั่นคือพระประสงค์ของพระองค์ ไถ่จากตัวใครตัวมันมารวมกันและยอมรับว่าเราเป็นพี่เป็นน้องอย่างแท้จริงเราเป็นเลือดเนื้อเดียวกันในพระองค์ เราเป็นคนคนเดียวกันในพระองค์เราเป็นกายเดียวกันของพระองค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับคนอื่นในโบสถ์ของเรานะครับพี่น้องอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องของบ้านนั้นเป็นเรื่องของคนคนนั้น แต่มันคือเรื่องของเรา เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเยซูก็ถือว่าคนเหล่านั้นไม่ว่ามีเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องของพระองค์ เมื่อเรามีปัญหาอะไรก็เป็นปัญหาของพระองค์เพราะพระองค์กับเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระองค์อยากให้เราทุกคนที่อยู่ในกายเดียวกันเนี่ยคิดแบบนี้ ถ้าเราจะเริ่มต้นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับผมขอเสนอพี่น้องนะครับ ให้เราเริ่มต้นที่เริ่มใช้เวลาคุยกับคนอื่นๆในโบสถ์บ้างคนที่มาคนเดียวกลับคนเดียวคนที่ไม่ค่อยมีใครไปคุยคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน พี่น้องครับถ้าแม้นว่าเราไม่ทำสิ่งนี้ในวันนี้นะครับวันที่พระเยซูเสด็จกลับมา สิ่งนี้มันก็เกิดอยู่ดี เพราะนี่เป็นน้ำพระทัย ขอให้เราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยนะครับไม่ใช่ตัวใครตัวมัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันในพระเยซูคริสต์ผู้ใดแตะคนอื่นเท่ากับแตะเราผู้ใดแตะเราผู้ใดแตะคนอื่นเท่ากับแตะพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ